ทำอะไรล่ะ
มันร้อนมันก็ละลาย
ไม่ใช่หรอก
ก็อย่างหนึ่งก็คนกิน
โอ้ย ผัวข่อยมันเป็นตาหน่าย เอา หยิบลงไป เมียสิถ่ายคลิป
<laughs>
มีหน้าที่หยิบ หยิบไป
ทำเอง
อันนี้บ่แม่นคอนเทนต์เด้อ เรื่องจริง
ถ้ามันบ่ได้ก็จั่ง <laughs> บ่ได้จั่งไปหยิบซะเนาะ ก็จั่งไปหุงใหม่เด้อนะ อันนี้ใส่ไปก่อน ไคกว่าน้ำ
แต่นี่สิไปร้านให้เขาเฮ็ดให้ โอ้ มานั่งหยิบเบาะเอง
ไอ้เฮ็ดให้นี่มันต้องเปลี่ยนใหม่เบิดเลย
เขาบ่เปลี่ยนดอก เขามีแนวหยิบของเขาอยู่
บ่ เขาต้องเปลี่ยนเบาะเลย ถอดออก รื้อออก
เจ้าอย่าเถียงข่อยแม่ล่ะ เจ้าเถียงจักเรื่องได้บ่ได้
เถียงได้ ข่อยฮู้อยู่ไหม
บ่ฮู้ดอก คันเจ้าฮู้เจ้ามานั่งหยิบ
เจ้าก็ฮู้แบบของเจ้า ข่อยก็ฮู้แบบของข่อยล่ะ
เออ เถียงแล้ว นี่ล่ะเขาเอิ้นเถียง
เขาก็หุ้มใหม่นั่นล่ะ ว่าไงซะ
นั่นล่ะ
เออ ข่อยบ่ทันได้อยากหุ้มไหม มัด
อิหยังเจ้าก็บ่อยาก
ข่อยหันหุ้มใหม่ข่อยก็เสียเงิน คันบ่หุ้มข่อยก็บ่เสียเด้ล่ะ
<laughs> สรุปแล้วว่าอยากเสียเงิน
แม่น ก็มัดใส่ไปก่อน
เอ้ย
ใครแต่บ่เอาแนวมาปาบทิพย์
มาปา เป็นเทคนิคการหยิบเบาะของบรรพต เป็นเทคนิคเด้นี่ คันบ่มีเทคนิคเฮ็ดบ่ได้
มันมีเทคนิค
เสียบมือเจ้าของซะ
มันมีเทคนิคก็มีเทคแนวอื่น ฟันไม่มีตรงเลยครับ
มันเป็นหยัง เป็นหยังคือแตก มันแตกได้โดนเลย
มันไอ้ได้มัน เชือกมันขาดไป
มันตัวหลุด
โอ้ย ไป
อย่าเว้า อัดคลิปอยู่
เป็นฟัน เป็นฟันปลาเลยวะ เห็นเขี้ยวปลาเลย ฟันปลาเลยนะ
ยุงกัด
มันติดแก๊สเลย
พากันไปเฮ็ดเวียกอยู่โคก
เออ เราสิไปปลาโอ้ ตึกแหไว้แล้ว เฮ็ดให้เป็นก้อย
เจ้าก็คือบ่ขึ้นไปกินข้าวอยู่โคกล่ะ
สิไปอยู่ สิไป
ข่อยสิอยู่เฮือนดอก
แต่ว่ามัน ที่ปืนนะ